มีทานอาหารเสริมหรือว่ายาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีนะครับไม่
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
เอา วัดราชสงุ่นนะครับ
มาในกรุงเทพเห็นในวัดราชสนุนอยู่อีก
วันนี้ถ้าเกิดดูชื่อคลิปนะครับผมจะเห็นได้เลยว่า OHANA เมื่ออยากมาปลูกผม
แล้วบนรถเห็นบอกว่าไม่อยากมาทำนม
ใครจะมาทำล่ะ
กูอยากทำปากอีกปากหนึ่งจะได้กินได้เยอะขึ้น
พอเธอแค่ปากเดียวก็เล่นมุกมั่วตัวเลย
แค่ปากเดียวก็พูดไม่หยุดแล้ว
เอาเป็นว่าเขามีศัลยกรรมใส่สมองอีกก้อน
สมองอีกก้อนดีกว่าเป็น3ก้อน
อ้าววันนี้นะครับผมเราไม่ได้ทำมันเองแต่เราพาน้องชายสุรักมา ขอเชิญอองตอง
ไอ้นี่ผม
ไม่ใช่มึงไอ้นี่ดิโอ้โหแต่งตัวมาเนี่ย
ดกไม่รู้จะดก
ไอ้ไง
ดู original ก่อนดู original ก่อนดูดิตรงเนี้ยดูดิ
อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้าน
รู้สึกไงว่าจะได้ผมใหม่ขึ้นมาวันนี้
ตอนนี้ตื่นเต้น
กลัวเจ็บไหม ที่นี่เขาบอกไม่เจ็บนะหมอนุ่นบอกไม่เจ็บ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่นะครับหมอนุ่นครั้งเขาบอกว่าให้แล้วจะยกจากนี้มาปลูกแถวนี้แต่สามารถใช้ของคนอื่นได้ด้วยนะ มีใครอยากแบ่งให้น้องไหม
ไม่
เฮ้ยมีเยอะเลย
โอ้โห เดี๋ยวมันเส้นไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าแบ่งก็ไม่เหลือ
เดี๋ยววันนี้จะไปพาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันว่าขั้นตอนแรกเป็นอย่างไรโอเคไปดูผู้เชี่ยวชาญคุณหมอที่นี่กันครับ
โอเค
ก็รับด้วยนะครับผมคุณหมอสวัสดีครับ
โอ้โหแอบขนาดนี้
พาน้องผมมาปลูกผมนี่สามารถปลูกได้ไหมครับผมร้านขนาดนี้
เอาตังกลับบ้านไปเอาตังกลับบ้านไป
ไอ้ตัวปลอมไอ้ตัวปลอม
ครับใจตัวปลอม
เดี๋ยวพาไปดูตัวของจริงดีกว่า
เฮ้ยระหว่างนี้เล่นเครื่องเล่นนี่ไหมที่ถ่าย360องศา
เอาปะเอาดูดิ
แบบว่าให้เห็นตอนที่ยังไม่ได้ทำก่อน
อันนี้เป็นระบบที่เป็นสั่งการผ่านดาวเทียมอันนี้สั่งขึ้นไปให้เขาเป็นคนกดรีโมทจากข้างบนลงมาข้างล่างใช่
นี่มึงไปดมยาอะไรมาก่อนไหม
มี
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตรงอ่ะไม่ตรงไม่ตรง
มาโชว์เลย เดี๋ยวนี่
กดเดินเครื่องได้เลยครับผม
เฮ้ยมึงสั่งใครอ่ะ
จะสั่งบนดาวเทียมดาวเทียม
เฮ้ยไอ้บ้า
แต้มยอดลง
ได้ได้หัว
ขอช้าครับ
เก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย โอเคขึ้นไปชั้นเท่าไหร่ชั้น
14
ฉันรักเธอนะคนนั้นอ่ะนี่
จองไม่นานแล้วจองไม่นานแล้ว
นี่มันร้ายจะได้ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ไปนะบ๊ายบาย
โอ้ยอยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปเอง
สวัสดีครับทำยังไงดีครับเนี่ยวันนี้น้องผมนี่หัวล้านหัวล้าน จริงๆจะมาแต่แสนแล้ว ไม่รู้ที่ไหนที่เลย
เลย
มาล้านเฉยเลยเนี่ยล้านฝ่าแล้ว ถ้าไม่ทำตอนนี้มึงจะ10 ล้านกว่านะ แย่นะชีวิตอะแต้มอุ้ยห้องเขาทุกห้องดูดีนะ ดูโซฟาดิเนี่ยผมขอสักตัวได้ไหมครับ อยากเอาไปนั่งที่บ้านไงเปลี่ยนชุดเราดูนะเป็นชุดนี้เลยเราต้องดูแลเต็มที่
เปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียวนะคะเกงไม่ต้อง
เราดูแลน้องเต็มที่
ปกติน้องผมต้องเปลี่ยนเกงด้วย
เฮ้ย
เสียทำนี้แต้มทำนี้ดิ
อ๋อกำลังเต้เหรอ
อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับพี่
เดี๋ยวนั่งรอนะคะ เดี๋ยวก็
โอเคครับ
จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้ทานก่อน
ขอเป็นสิง
มีหนังสือให้อ่านด้วย สาเหตุผมบางศีรษะล้านเกิดจากการสืบทอดทางพันธุกรรมศีรษะล้านทางพันธุกรรมเออโอเค
แต่มึงพันธุกรรมป่ะพ่อแม่มึงล้านป่ะ
พันธุกรรม
พันธุกรรม
ใครพ่อแม่
แม่
แม่เป็นผู้หญิงไม่น่า
ไม่ฝ่ายตระกูลทางแม่ญาติทางแม่อะไรเงี้ย
แล้วมึงอ่ะเริ่มรู้ตัวเพราะว่าเราไม่ได้ล้างตั้งแต่เด็กหรอกใช่ไหม
เริ่มบางมปลาย
อยู่ในห้องเรียนเนี่ยชอบเอาน้ำลูบผมแบบเซ็ตๆนี้ป่ะ
แต่ทำอยู่
นี่ไงเขามีหัวข้อนี้ด้วยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยทำให้ผมบางอ่ะบางทีเราใส่เจลใส่หมวกหรืออะไรแบบนี้หรือว่าเอาน้ำลูบผมที่ป้องบอกเมื่อกี้
ก็มีผลเหมือนกัน
เฮ้ยเกี่ยวกับความเครียดด้วยนุ้ย
เครียดป่ะ
ได้อะไรไหมเนี่ย
ไม่เครียดไม่เครียด
แล้วก็มีพฤติกรรมแย่รังแกเส้นผม
เฮ้ยมึงรังแกทำไมอ่ะ
ก็ถ่ายตังค์เขาชอบหยิกผม
เดี๋ยวคนดูจะหาว่าเรามาบูลลี่หรือคนผมร้ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เกี่ยวเราแค่อยากเสริมหล่อขึ้นถ้าเกิดคนอยากหล่ออยากสวยขึ้นมาได้เลยนะครับผม Masterpiece เอางี้ก่อนเรารอ หมอตัวจริงมาดีกว่าโดยปกติแล้วนะครับผมในหัวคนเราจะแบ่งเป็น4ชั้นฉันรักเธอเธอรักเขาเรารักกัน เวลาเราที่จะทำกับหนังศีรษะเนี่ยเวลาเราเกาเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นผมก็จะโดนทำร้ายไปด้วย
แล้วผมขอถามครับคุณหมอ
ครับผม
ถ้าน้องผมทำมาเนี่ยเส้นจะเท่านี้ไหมครับ
ตอนหนึ่งเส้นเหรอครับ
ตอนหนึ่งเส้นนะครับ
มึงนั่งมองนานไหมก่อนมึงจะเดินไปหยิบมา
นานอยู่ เขาด่า ไอ้คุณพี่ชื่ออะไรครับ
โจครับผม
พี่โจครับผมพี่โจก็มาสัมภาษณ์
ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวไหมครับปวดหัวตัวร้อนไม่มีครับไม่มีนะครับมีทานอาหารเสริมหรือว่ายาอะไร
ไม่มีนะครับ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่
ไม่รีบตอบเลย
บุหรี่เนี่ยถ้าพยายามลดลงก็จะช่วยได้เยอะเลยมันเกี่ยวกับเส้นผมโดยตรง
ใช่ครับว่าตอนจุดมันไฟพุ่งขึ้นนี่ขึ้นโผล่มาหายหมดเบาไฟเบาไฟเอาไอ้เขาห้ามดูดเลยหาย เชิญพี่โจครับ
นะครับเหล้าเนี่ยเป็นทางอ้อมก็คือมันอาจจะทำให้การฟื้นตัวหรือว่าพวกแผลเนี่ยมันซ่อมช้าลง
เลือดเราเมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคว่ำหัวแผล โผล่ใหม่อีก เชิญพี่โจต่อเลยครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วบ้านเลยครับ
โอเค กลับบ้านเลยเหรอ
อ๋ออยากอ๋อ
โอ้โหไม่ได้แค่เซ็นแล้วผมขึ้นนะพี่โจ พี่โจจริงอ่ะ พี่โจตลกนะ
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่โจขอบคุณมาก เดี๋ยวเซ็นแล้วเดี๋ยวมึงต้องเข้าในแล้วนะ
เหมือนพ่อมาส่งลูก
ดูแลเต็มที่ นิดนึงฮะนิดนึงฮะนิดนึงฮะนี่ครับหมอนุ่นนะครับนี่คือหมอนุ่นมาเจอกันแล้วโอ้โหเข้ามาซะร้อนเลย
เดี๋ยวส่องผมให้ดู
อยากเห็นมากเลยครับอยากเห็นมากเลย
ถ้าเกิดว่ามีใครอยากให้ประเมินดูได้นะคะ
ได้เลยครับ
ได้เลยผมด้านหลังอะค่ะจะเป็นจุดที่ไม่ไวกับมาพันดังนั้นเนี่ยเส้นผมเขาจะไม่ได้มีขนาดเส้นเล็กลงเวลาย้ายไปปลูกด้านหน้าเนี่ยมันก็จะแข็งแรงแล้วก็
นี่ไข่อะไรวะมีไข่อะไรวะ
ไม่ใช่เป็นรากผมค่ะบริเวณเนี้ยเขาจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็ผมมักจะไม่ค่อยยาวคือมันจะสั้นอะแป๊บหนึ่งก็ร่วง
เขากินอาหารผิดปกติป่ะให้อาหารเม็ดไง
อ๋อโอเค
หมอลองส่องคนปกติได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ขอแบบหนาผมได้ไหม
โอ้ยเยอะโคตรเยอะ
เนี่ยจะเห็นว่าไซส์ผมต่างกัน
ถ้าอย่างนี้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ส่องใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นสมองมันเลยอะ
ไม่ได้เห็นสมอง
จะเห็นว่ารากเนี่ยถ้าเป็นหนวดเห็นไหมคะมันจะเป็นรากเดี่ยวซะเยอะ ดังนั้นเวลาเราปลูกหนวดใครอยากปลูกหนวดปลูกเขาก็ปลูกได้ก็ผมด้านหลังนี่แหละเดี๋ยวส่องด้านหน้าให้ดูด้านหน้า
นี่แหละจุดนี้นี่แหละ
อันนี้ชะโดตีแปลงเลยหมอ
จุดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารูขุมขนมันจะไม่ได้เป็นแบบจุดขาวๆที่มองเห็นมันจะเป็นเล็กมาก
มันดูที่ราบสูงมันดูว่าเรารอหน้าน้ำหรือเปล่ามันเป็นหน้าร้อนหรือเปล่าช่วงนี้
แต่ว่าช่วงนี้ใกล้จะมาละ
มันดูที่ราบสูงมันดูว่าเรารอหน้าน้ำหรือเปล่า
ก่อนอื่นเราก็คือจะ mark ก่อนก็จะเป็นการออกแบบกรอบหน้าค่ะแต่ส่วนหน้าคนไข้เนี่ยจะได้ประมาณตรงนี้จริงๆถือว่าสูงกว่าไรผมเดิมเล็กน้อยตรงนี้ด้วยก็คือ
โอ้โหวางมาเมื่อไหร่ ตกใจ ตกใจพี่
ไอ้อาหมอตกใจด้วย
อันนี้ถือเป็น case study ได้ไหมครับแบบว่าระดับนี้ถ้าเกิดมาทำแล้วจะดูดีขึ้นแน่นอน
แน่นอนเปลี่ยนแน่นอนคือดูเด็กลงแน่ๆค่ะเพราะว่าแบบเปลี่ยนเยอะ
เท่านี้ได้ไหมเดี๋ยวเขาก็อยากเท่านี้
ล้างออกได้ไหมเนี่ย
หมอครับในการที่ไปทีละกราฟเนี่ยมันเป็นทีละเส้นหรือว่าทีละช่อหรือยังไงครับ
เส้นหนาๆเราจะไว้เพิ่มความหนาแน่นจะไว้ข้างในตัวไรผมเราต้องการความเป็นธรรมชาติก็ใช้เป็นเส้นหนึ่งเส้นแต่มันสามารถ random ได้นะไม่ได้แบบ strict มากว่าจะต้องเป็น2 2 2 2 2 1 อะไร
แต่ว่าให้มัน balance กัน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคนไข้ต้องสลบไหมครับหรือว่าต้องหลับไหมครับ
จริงๆเราจะแนะนำให้คนไข้รู้สึกสลึมสลือในช่วงที่เราฉีดยาชาเท่านั้นเพราะตรงนั้นเจ็บที่สุดพอหลังฉีดยาชาไปแล้วไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วค่ะใช่
เดี๋ยวคุณหมอต้องเขียนละเอียดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้คุณหมอใช้สมาธิดีกว่า
ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่เสร็จทันที
โอเคเดี๋ยวไปดู insert ภาพสวยๆกันถ่ายหน้าหมอเยอะๆนะเยอะเลย insert สวยๆไง
ไม่บอกหมอจะได้แต่งหน้าสวยๆ
ทีนี้ก็สวยทีนี้ก็สวย ไหนๆแล้วมึงก็เปิด warp หมอเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเปิดให้นะครับผม
IG อะค่ะดรนุ่นกุลนะคะ เดี๋ยวขึ้นข้างล่างนี้นะคะ
ให้เลย
ได้
แถมของพี่โจให้ด้วย
พี่โจด้วย
ไม่มีครับ
ไม่มีอินสตาแกรมเล่นไฮไฟอยู่
อันนี้แรง
ดูถูกพี่เขาเกินไปพี่เขาเล่นเพิร์ด
เดี๋ยวให้หมอนุ่นนะครับผมทำอย่างมีสมาธิดีกว่า
ครับผม
ภาพสวยไปดูกัน
มันเป็นการทานเพื่อปกป้องป้องกันของเดิมนะครับเหตุผลที่คุณสกาผมหายไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรามีฮอร์โมนค่อนข้างแรงถ้าเราไม่ป้องกันไว้ไม่ปกป้องไว้เนี่ยโอกาสที่ผมบริเวณอื่น
จะไปด้วย
มีโอกาสแล้วก็ปลอดภัย
แต่ไม่ทราบเมียโทมัสป่ะครับ
น้อง
ขอโทษนะครับ ครับผมไปต่อได้
เจ็บไหมครับ
มันเป็นไม่เจ็บครับผมการแสดงช่วยลองตอนนี้
ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับแล้วจริงๆปลอดภัยเป็นยาที่จริงๆเราใช้กินได้ตลอดเรื่อยๆ
กินเพื่อให้มันขึ้นนะครับ
เป็นจริงๆมันเป็นการกินเพื่อปกป้องมากกว่า เพราะฉะนั้นโดยลักษณะของตัวยาเนี่ยจึงมี2สูตรมีสูตรของผู้หญิงแล้วก็มีสูตรของผู้ชาย
สูตรของผู้ชายมันเป็นประมาณไหนครับของที่แบบทั่วไปเลย
ตลกแดกนี่ ตลกแดกนี่
เวลาเราบริโภคครับจริงๆแล้วเหมือนที่ถามเลยว่าเวลาบำรุงแล้วมันไปกระตุ้นที่อื่นด้วยหรือเปล่าคำตอบคือใช่แล้วมันไม่สามารถเลือกเฉพาะจุดได้ก็เลยต้องมีพวกตัวหยอดตัวพ่น
เฉพาะจุดอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องทำเนี่ยมันก็จะมีพวกด้วยความที่พอเราปลูกไป นะครับ ครับผมนะครับ ก็ ลืมเลย
โอเคนะพร้อมไหมพร้อมเปลี่ยนตัวเองยังเปลี่ยนชีวิตนะเว้ยหล่อขึ้นเลยกูอำมึงไม่ได้แล้ว ขอบคุณพี่โจมากนะครับ
นี่ครับ
เล่นอะไรตลกไปขอโทษด้วยแล้วกันครับเป็นสไตล์ช่องผมไม่ต้องกลัวมาทำให้ได้เลยนะครับผมเต็มที่ได้เลยนะฮะขอบคุณพี่โจอีกที
อ๋อครับครับ
ก็เดี๋ยวแต้มก็ไปเตรียมตัวได้เลยเพราะว่ายังไงต้องใช้เวลานานขอบคุณโจอีกที
พอแล้วครับพอ
ได้ข่าวว่าตัดผมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปถ่ายรูปทางการแพทย์นะครับเดี๋ยวไปส่งแต้มเข้าห้องกันดีกว่า
เฮ้ยมันโตหน่อยดิว่า
หัน หลังให้กล้องเลย
หัวเกียนนักเรียนไทยเดี๋ยวหล่อแล้วไอ้น้องเดี๋ยวหล่อแล้ว
เข้มแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราก็มาดู before after อีกทีเดี๋ยวเราจะไปทำหน้าด้วย แวะหน่อยแวะหน่อยนะครับผมไปเสริมหล่อสักนิดนึงตอนนี้นะครับกำลังจะมาทำหน้ากันก็มีการลงทะเบียนให้หน่อย เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเอ้ยมึงทำจริงๆนะ
ถ้าเกิดโสดนี่พิมพ์ว่าโสดติ๊กว่าโสดใช่ไหมครับ
ไม่ถามเขาทำไมไม่ถามกูอ่ะ
ไม่มั่นใจไง
ประวัติแพ้อื่น แพ้ทางคนอย่างเธอ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
เขียนจริงอ่ะนะ เอาลิปฟิกอะไรลิปฟิกอะไรกันนะ
นี่กรอกเอกสารเรียบร้อย
แล้วไม่ทราบว่าติ๊กถูกเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยครับ
คือทั้งโสดด้วยและรวยด้วย ปกติมึงไม่ทางนี้เลยหรือเปล่า
อ้าวแล้วเล่นหน้ากล้องได้ไงแต่รับหลังกล้องไอ้นี่เอาอยู่แล้วเป็นมุกไอ้นี่เอาจริงคนนี้เอาจริง
มึงอ่ะกูเชื่อ
ผมโสดผมทำอะไรก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีผิด
ต้อง ใช่วันนั้นผมไปส่งมาแล้ว
มาสี่คนเราครับผมเมื่อกี้ไปทำมาแล้ว
โอ้โหเสียงมึงเอื่อยมากเลย
ง่วงใช่ไหม
หลับมันสบายนะ กินผิว
นี่เราทำทุยเม้นกัน
ทรีทเมนต์
ไม่ทำไม่ชอบ
ใช่รูปมาแล้วมันกล้านดี ถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันนิ่มมันไม่กิน
อ่ะโอเคสนใจมาทำกันได้ชิวๆหน้าใสๆขาวๆเหมือนเรานะครับผมวัยกลางคนอย่างเรา
คนอื่นทำเนี่ยหน้าเขาดูใสดูหล่อนะมึงทำหน้าดูเก่า
เมื่อกี้มึงชมกูหน้าใสอยู่เลย
โอเคตอนนี้บักแต้มหรือว่าน้องสกายของเราก็กำลังปลูกชักมันอยู่เดี๋ยวข้าวเราเขาออกมาแล้วกันจะเป็นยังไงวันไปท้ายคลิปแล้วกัน
ใช่
ทุกคนพี่แต้มมาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างแบบตอนเขาปักตอนเขาอะไรเงี้ย
มันรู้แค่ว่าเขาอะทำอะไรกับหัวเราแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกขนาดแบบเจ็บหรืออะไรเงี้ยใช่แต่รู้สึกอยู่ว่าเขาทำอะไรอยู่
โอ้ตั้งแต่
20:40
ตั้งแต่7 โมงเช้าก่อน
ตั้งแต่7 โมงเช้า
ค่ะเดี๋ยวน้องพลอยอธิบายยาให้นะคะแต่ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจเนี่ยเราจะมีคำแนะนำบอกนะคะอย่างละเอียดเลยตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อสำคัญมากนะคะตัวนี้ค่ะที่แถมไปให้นะคะจะเป็นตัวยาต้านกรรมพันธุ์ชัดเจนเลยว่าคุณพี่เป็นกรรมพันธุ์เกิดจากฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นยาช่วยนอนหลับนะคะถ้านอนไม่หลับปวดจังเลยให้ทานยาตัวนี้เนาะจะได้นอนหลับง่ายขึ้นตัวนี้จะเป็นที่ทาแผลบริเวณด้านหลังตัวเซรั่มจำง่ายๆใช้หลัง14 วันหลักการก็คือใช้แชมพูตีฟองแปะๆเอาน้ำไหลผ่านบริเวณตรงที่ปลูกเนาะอันนี้จะเป็นแผ่นปูรองนอนนะคะทั่วไปเลยกลับบ้านไปเอาปูรองนอนตรงหมอนตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำเกลือทั่วไปนะคะมีหน้าที่ฉีดล้างคราบเลือดฉีดแบบนี้ได้เลยนะคะ ฉีดเพื่อล้างคราบเลือดนั่นเองไม่ซับไม่ถูนะคะไม่เช็ดใดๆเนาะหมวกผ้านะคะเราใส่คลุมตอนออกไปด้านนอกอย่างเดียวเนาะเราจะคลุมหลวมๆนะคะ ประมาณแบบนี้การปฏิบัติตัวให้นอนหมอนสูงดื่มน้ำเยอะๆนะคะอาหารการกินทานได้ปกติพยายามไม่ก้มหน้าถ้าสมมุติว่ามีบวมนะคะอาจจะมีบวมได้บวมเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลหลังจากนั้น 5-7 วันจะยุบลงเรื่อยๆจากยาชาน้ำเกลือค่ะประมาณนี้ค่ะ ได้ค่ะเรียบร้อยนะคะไปค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปหาพี่ๆกันเดี๋ยวให้พี่ๆเขาดูกัน
โอเคครับจากวันนั้นที่แต้มทำที่ทุกคนได้ดูเมื่อกี้นี้1 สัปดาห์ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างไอ้น้องชาย
ตอนนี้เริ่มดูเข้ารูปเข้าร่างขึ้นแล้ว
เอาคำถามที่คนจะถามดีกว่าเจ็บไหมดีกว่า
ตอนทำไม่เจ็บเลยพี่เขาจะให้ยานอนหลับก่อน แล้วก็เขาจะฉีดยาชาพอตื่นมาก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เอา2 วันแรกที่ทำเป็นไง
ตึงๆบวมอาจจะมีอาการบวมหน่อยโดยรวมแล้วไม่ได้ถือว่าน่ากลัวขนาดนั้น
น่ากลัวตอนแรกพวกมึงกลัวมากนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลย
ถ่ายรูปไปดูด
อยากเห็นผลงานแล้วอยากเห็นผลงานอ่ะ
เฮ้ยเต็มเลย ยาวเลย มันขึ้นยาวแล้วนะ
มึงก็จะโง่หน้าดูดิไปอย่างที่คนดูบอกว่าเอาจากหลังไปนะแต่ก็ไม่ดูเห็นว่าโบหรือว่าอะไรนะดูตีเต็มเหมือนเดิมนะ
น้องเอาซูชิ2 ชิ้น
ไม่ใช่เทปเทเบิล
ยังมันจะฟังกัน
เยี่ยมเลย อ้าวโรงพยาบาล Masterpiece นะครับเดี๋ยวรอดูผลงานเรื่อยๆเพราะว่าต้องดูระยะกัน2 ปีเลยหลายคนอาจมองเป็นเรื่องเล็กๆนะจริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชายวัยบางคนนะการหัวล้านหัวเถิกอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนใจแล้วผมอยากเปลี่ยนชีวิตไปเลยโรงพยาบาล Masterpiece ไม่ได้มีแค่หนังศีรษะเราก็ไปทำหน้าทำอะไรกัน
คนสบาย
ใช่ไหมสบอลเนี่ยจริงๆเขาฉีดชานะสบอลฉีดกาแฟไป
แทนที่จะหลับนั่งมอง คนอื่นเขาหลับกันนิ่งเลย
ไอ้ก็เดี๋ยวติดตามผลงานแล้วกันเดี๋ยวขึ้นไอจีแต้มไว้บนแต้มจะอัปเดตตลอดถ่ายทอดให้คนเห็นว่าไม่เจ็บไม่น่ากลัวขึ้นจริงๆนะ
ไม่ใช่ลงแต่จะดูกันตาแดงไปเซเว่นไม่เอาเลย
แล้วก็ลงแต่เหงาอ่ะวันนี้คืนนี้เหงาจังให้ปล่อยสาว เดี๋ยวหัวกูแล้วอย่าไป เจ้าชู้นะมึงอ่ะ โอเคขอบคุณมากที่ดูจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเป็นเมื่อ OHANA อยากนะครับผมเรียกว่าอยากให้ได้หมดทุกวันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เราอยากทำอะไรนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมไลค์ subscribe แชร์ OHANA ด้วยแล้วกันOHANA ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
OHANA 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 OHANA.